ที่ที่มีความสุข คือที่ที่ทำให้เราได้เป็นตัวของตัวเอง และที่นี่มันทำให้เราทั้งคู่เป็นตัวเองได้มากที่สุด
เราไม่ต้องรีบตอนเช้า นอนยาวๆ ตื่นสายได้กว่าเดิม อยากไปไหนก็สบาย
จะช็อปก็ง่าย มีพื้นที่กว้างๆ ให้เราได้ทำนู่นทำนี่ด้วยกัน
ที่เนี่ยปลุกความเป็นเชฟให้เราบ่อยๆ หรือเปลี่ยนเป็น influ healthy ท่านหนึ่งก็ได้
แต่ถ้าอยากจะหนีความวุ่นวาย ที่นี่มีให้ครบหมดเลยล่ะ
ตอบโจทย์ความสุขทุกไลฟ์สไตล์